สวัสดีครับ ก็มาดูนะครับ แผงกระตุ้นนะครับ แผงกระตุ้นแบตนะครับ แผงกระตุ้นแบตตัวนี้นะครับ ก็ได้ทำการรีวิวไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับ ขั้นตอนการใช้งานนะครับ ขั้นตอนการใช้งานนะครับ ใช้งานยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ต้องแจ้งก่อนนะครับอย่างนี้นะครับ อย่างเครื่องนี้นะครับ แบตเตอรี่นะครับ ชาร์จไม่เข้านะครับ ชาร์จไม่เข้าจำเป็นนะครับ จะต้องอาศัยเครื่องกระตุ้นแบตจากด้านนอกนะครับ กระตุ้นแบตให้มีไฟก่อนนะครับ ถึงจะชาร์จจากตัวเครื่องได้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ แผงกระตุ้นแบตตัวนี้นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ มีครบนะครับ มีครบหมดเลยรุ่นนี้นะครับ มีจนถึง 14 Pro Max นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นตัว Pro Max นะครับ ใส่ได้หมดเลยนะฮะ iPhone ได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Oppo หรือ Vivo นะครับ อย่างที่ผมกระตุ้นนะครับ ให้เราดูขั้วนะครับ ดูขั้วที่ตัวบอร์ดตัวนี้นะครับ เป็นหลักนะครับ ดูขั้วตัวนี้เป็นหลักนะครับ เราดูนะครับ ก็จะใกล้เคียงตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะฮะเป็นเหมือนกันกับตัวนี้มันจะเหมือนกันเลยนะครับ เป็น Mi8 นะครับ พอเราเสียบเข้าไปปุ๊บเราจะรู้นะครับ ว่าในตัวแบตเตอรี่มีไฟอยู่เท่าไหร่นะครับ มีไฟอยู่ 3.16 นะครับ เราต้องการไฟ 3.5 ขึ้นไปนะครับ ถึงจะสามารถชาร์จงานได้นะครับ มันใช้งานได้จริงไหมนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ แบตทุกก้อนเลยนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ เป็นแบต vivo Y20 นะครับ vivo นะครับ Y20 นะครับ vivo Y20 ก็จะอยู่ตรงสล็อตนี้นะครับ เห็นไหมฮะ สล็อตนี้นะครับ มีไฟอยู่ 33 นะครับ ชาร์จนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีฟิวส์มาให้ด้วยนะครับ มีฟิวส์ตัดไฟมาให้ด้วยนะครับ ฟิวส์ขาดนะครับ สามารถซื้อได้ทั่วไปนะครับ 10 บาทนะครับ ป้องกันนะครับ ตัว สายชาร์จช็อต ป้องกันตัวแบตเตอรี่ช็อตนะครับ ป้องกันมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ครบ เขาทำมาให้ครบแล้วนะครับ ในชุดนี้นะฮะ เข้าแล้วนะครับ อันนี้ vivo นะครับ จบไปนะครับ vivo จบไปแล้วนะครับ1นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหัวเว่ยหัวเว่ยก็จะขั้วเดียวกันใกล้ๆเคียงกับ ใกล้เคียงกับvivo นะครับ ก็จะเป็นตัวเดียวกันนี่แหละครับ นี่ตรงนี้นะครับ มีไฟ30กว่าเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ เวลาแกะนะครับ ค่อยๆแกะออกนะครับ เพราะว่าขั้วมันยังใหม่ ถ้าเก่าแล้วก็ไม่เป็นไรนะฮะ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น นี่ ก็ตัวนี้เป็นขั้วเดียวกันนะครับ เป็นขั้วเดียวกัน
ฟังไอโฟนได้ปะ
จะเป็นตัวนี้นะฮะ เป็นตัวนี้ตัวไฮไลท์นะครับ เป็น 10S นะฮะ ตัวนี้นะครับ A10s A20s ทำมาให้แล้วนะครับ หลายๆตัวไม่มีนะฮะ ตอนนี้ทำมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ขั้วแน่นมากนะครับ ชาร์จได้นะฮะ พอชาร์จปั๊บนะครับ ไฟจะวิ่งนะครับ แบบนี้ ให้เราดูตรงนี้นะครับ ไฟเข้าไม่เข้าดูตรงนี้นะครับ ก็จะวิ่งนะฮะ แบบนี้เลยนะครับ นี่คือเครื่องกระตุ้นราคาถูกนะครับ เรามาดู iPhone กันบ้างนะครับ อันนี้คือ iPhone XR นะครับ
ไอ้เนี่ยลองเดียว แต่ว่าเขาเห็นมาคนเดียว ผู้หลาย
iPhone XR นะครับ ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ iPhone XR อยู่ในช่องนี้นะครับ กดลงไปขั้วมันจะแน่นมากนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็กระตุ้นนะครับ ปั๊บนะครับ ชาร์จปุ๊บไฟก็จะนิ่งนะครับ ก็จะวิ่งประมาณนี้นะครับ โอเค อันนี้คือ iPhone นะครับ iPhone จะอยู่ด้านนี้นะครับ ทั้งหมดนะฮะ ได้หมดนะครับ Xiaomi ก็ได้นะครับ อันนี้เป็น Redmi Note 10 5G นะครับ ก็จะใส่สล็อตเดียวกันกับตัวนี้นะฮะ ตัวนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ เราทำให้จบครบในจุดเดียวแล้วนะครับ ราคาถูกด้วยนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ สั่งได้ที่ KT นะครับ สวัสดีครับ